4 5 6 7 8 9
Sorry ass DJ.
สวัสดีค่ะ Papapha นะคะค่ะหลังจากคลิปที่แล้วนะเราสอนทำเซอร์ไพรส์นะคะดึงเงินเนาะวันนี้นะคะเราจะมาสอนทำแบบสำหรับคนงบน้อยนะคะจริงๆ Papapha อยากใช้แบงค์20มากเลยแต่ว่าไม่มีเราก็เลยใช้แบงค์ร้อยที่เราไปแลกมาหมายถึงแบงค์ใหม่ๆอ่ะไม่มีแล้วนะคะธนาคารก็จะดึงมาออกมาแบบนี้นะคะนี่ซึ่งจะเลิศหรู perfect มากๆคือมันจะมีแบบเขาเรียกว่ายังไงอ่ะเราจะใส่แบงค์20ประมาณสัก10แบงค์ก็เท่ากับมูลค่าประมาณ200บาทเนาะแต่วันนี้เราจะใช้แบงค์110แบงค์ก็ 1,000 บาทค่ะทุกคนมาเดี๋ยวเรามาลองทำกันเลยว่าจะง่ายขนาดไหนนะคะให้เรานำแบงค์ที่เราจะใช้นะใส่ถุงแก้วค่ะถุงแก้วนี่เราสั่งทางอินเทอร์เน็ตหรือร้านเบเกอรี่ก็มีขายเนาะแต่ถ้าไม่มีนะคะใช้ถุงแกงได้มาตัดหัวตัดท้ายเข้านิ่มๆนิดนึงจะไม่แข็งเหมือนถุงแก้วเนาะใส่เข้าไปแบบนี้นะคะแล้วเราก็ตัดเล็มๆขอบนิดนึงค่ะอย่าให้โดนแบงค์นะคะตอนนี้นะคะถ้าไม่มั่นใจเราไว้อย่างนี้แล้วเราก็เอาแบงค์ออกแล้วเราก็ตัดเนาะถ้าเราไม่มั่นใจนะคะไม่งั้นน่ะตัดโดนแบงค์ก็จะเสียหายไปเลยนะจ๊ะนี่ค่ะมือนิ่งๆปั๊บนี่เราก็จะได้แบบนี้เลยนะคะใส่เข้าไปค่ะจะใส่ง่ายขึ้นเพราะด้านบนเขาโดนเปิดแล้วเห็นไหมนี่พอเราได้แบบนี้นะคะเราก็ดึงสกอตเทปใส่เนาะแปะด้านบนด้วยกันหลุดมาอีกทีนึงค่ะโค้งลงไป นี่เราได้แล้ว1แบงค์นะคะใช้ทั้งหมด10แบงค์นะคะเราทำครบ10แบงค์แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำให้ติดกันหลังจากรอบที่แล้วที่แบบสอนไปค่อนข้างจะสับสนเนาะครั้งนี้จะเอาแบบให้ชัวร์ๆนะคะ นั่นก็คือขั้นตอนแรกนะให้เราเอาแบงค์นะคะซ้อนด้านบนค่ะ นั้นมันจะอยู่ด้านล่างแบบนี้ใช่ไหมต้องซ้อนด้านบนเท่านั้นค่ะไปให้เป็นยาวๆทั้งหมด10แบงค์นะคะนี่ค่ะยาวไปจ้า นี่ค่ะตอนนี้เราก็แปะแบงค์ครบแล้วใช่ไหมคะพักแบงค์ไว้ก่อนยังไม่ม้วนนะคะพักไว้แบบนี้เลยเราก็จะใช้แกนกระดาษแบบนี้ค่ะเพียวๆเลยนะคะ1อันเนาะเอามาวัดกับแบงค์ค่ะนี่วัดไว้ว่าแค่ไหนถูกปะก็ให้เขาเกินลงมานิดนึงเพราะมันจะมีพลาสติกอยู่ใช่ไหมคะใช้ปากกานะคะขีดเกินมาอีกนิดนึงประมาณนี้ไม่ให้พอดีมากนะประมาณนี้ค่ะเราก็ทำการใช้กรรไกรตัดเข้าไปเลยนะคะ พอสุดตรงนี้แล้วนะคะตัดเข้ามาอีกประมาณติดเดียวค่ะไม่เยอะมากแค่ให้แบงค์โผล่นะตอนแรก Papapha ตัดเยอะแล้วมันจะทำให้แบงค์อะค่ะมันปิ้นออกค่ะตัดเยอะไม่ได้นะพอเราตัดได้ประมาณนี้นะนี่เห็นไหมมันก็จะมีช่องว่างอยู่ถ้าเราใช้มือแบบนี้เราก็เริ่มม้วนแบงค์เลยค่ะนี่นะคะพอเราทำอย่างนี้ครบเสร็จแล้วใช่ไหมคะให้เราเริ่มม้วนจากด้านขวามือเนาะตรงนี้ค่ะสุดที่ตรงนี้ม้วนตรงนี้นะเล็กๆเลยค่ะม้วนเข้าไปพลิกแบงค์แล้วก็ค่อยๆม้วนเข้าไปค่ะ นี่ค่ะพอเราม้วนได้ขนาดนี้แล้วเนาะเราก็จะใส่เข้าไปในแกนกระดาษค่ะบอกก่อนเนาะว่าใส่ได้แค่ประมาณ15แบงค์เท่านั้นอันนี้10นี่คือแน่นแล้วเห็นไหม15เต็มที่คือเราม้วนให้เขาเล็กที่สุดนะได้แค่15แบงค์ค่ะเล็กๆค่ะ นี่แล้วก็ทำให้เขายื่นมาแบบนี้นะคะแล้วเราก็จะมาทำตรงที่ดึงกันค่ะอันนั้นสีแดงอันนี้สีชมพูนะคะทำป้ายดึงให้น่ารักมุ้งมิ้งนะคะเดี๋ยวทำเป็นก้อนเมฆแล้วกันอันนี้เนาะ ก็มองให้เหมือนก้อนเมฆนะคะ <laughs> แล้วเราก็จะติดตรงนี้ลงไปอีกค่ะนี่ค่ะติดตรงนี้ลงไปเขียนข้อความที่เราอยากเขียนได้เลยนี่นะคะอย่าลืมนะมันติดไม่ค่อยอยู่เนาะเราต้องมาติดนี่พึ่งด้านหลังค่ะพึ่งด้านหลังแบบกากเพชรแบบนี้นะคะเดี๋ยว Papapha จะเขียนว่าดึงเบาๆนะ <laughs> เพราะว่าครั้งที่แล้วมันดึงแรงไง นี่เสร็จแล้ว ก็คือมาแปะไว้ตรงนี้เลยนะให้เขาแบบกลางๆค่ะให้กลางๆหน่อยอย่าลืมค่ะสกอตเทปนะคะแปะที่แบงค์ค่ะ แล้วก็พับขึ้นค่ะ แล้วก็เอาตัวดึงเบาๆนี่ติดตรงกลางทะดา ได้เวลอะแค่นี้ก็จะมองไม่เห็นแล้วแบงค์ข้างหลังเห็นไหมคะเราก็จะใช้นะคะกระดาษนะคะเหมือนกระดาษลูกอมอะนี่ค่ะเป็นกระดาษยืดๆอย่างนี้ค่ะยืดๆแบบนี้อันนี้นะม้วนหนึ่งนะ Papapha ซื้อมาแค่10 บาทเองอะเขาลดราคาเนาะมิสเตอร์ DIY เนาะเดี๋ยวเราจะมาทำเป็นสีขาวกันค่ะวัดเนี่ยเราจะต้องวัดให้เขาไกลๆอีกหน่อยเพราะว่าเราจะต้องมัดเห็นปะต้องแบบวัดออกมาประมาณครึ่งกระดาษได้เลยค่ะสมมติอันนี้เราวางตรงนี้เราจะผูกโบเนาะเราก็จะวัดประมาณนี้ นี่ค่ะเราตัดออกมาเสร็จแล้วเราก็เอาเขามาห่อเนาะนี่ค่ะยัดเข้าไปอย่างนี้จริงๆแล้วจะติดกาวสองหน้าก็ได้ไม่ติดก็ได้นะถ้าสมมุติว่ามันเกินมาเราก็พับเข้าไปด้านหลังนะคะแล้วก็จับเหมือนลูกอมเลยค่ะจับแบบนี้จับไว้แล้วเราก็ใช้ตัวนี้เลยนะคะริบบิ้นผ้าค่ะเอามา2เส้นนะคะตัดให้ ยาวๆเลยค่ะเพราะว่าเราจะต้องมัดโบกันค่ะ ทาด้าเราก็จะได้ pop-up ดึงโบแบบเก๋ๆทำง่ายๆสำหรับคนงบน้อยมาแล้วนะคะนี่2อันเลยเดี๋ยวเราจะมาลองดึงกันค่ะแล้วก็จะมาดูว่าเราสามารถทำวนไปวนมาได้อีกกี่รอบเนาะเรามาดึงอันนี้กันก่อนนะคะอันที่เราทำล่าสุดค่ะนี่ค่ะนึกถึงคนรับเนาะเราก็จะช่วยเขาจับแบบนี้นะคะดึงเลยดึงเบาๆออกมาแล้วค่ะทุกคน1แบงค์2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้โห เราได้เงิน 1,000 บาทค่ะทุกคนเราเอาเป็นของขวัญก็ได้นะวันปัดฉิมวันเกิดวันอะไรโหรับรองนะมันแบบเลิศมากค่ะทุกคนมาเรามาดึงอีกอันหนึ่งนะพอดีเราเงินเฟ้อนะคะทุกคนไม่ต้องตกใจนะคะดึงอีกค่ะ1 2 3 1 2ขอดึงแรงแล้วนะ3 4 5 6 7 8 9 10โอ้โหสุดยอดไปเลยค่ะ2อันก็ 2,000 นะคะถ้าเราจะทำแบบหลายๆลูกเนาะมันก็ยิ่งทำให้รู้สึกว่ามีอีกเหรออะไรอย่างนี้นะตื่นเต้นมากเลยเห็นไหมคะเรียบร้อยแล้วนะคะรักกันชอบกันนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ Papapha ด้วยนะเดี๋ยวเราจะเอาอะไรดีๆเด็ดๆอย่างนี้มาฝากทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์อย่างแน่นอนเนาะถ้าไงคลิปนี้ Papapha ไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ นี่นะคะทุกคนเราสามารถที่จะเอามา renovate ทำใหม่ก็ได้นะคะพอเราดึงออกอันนี้คือมันดูเหมือนแบบอย่างนี้ใช่ไหมเราก็ดึงตรงนี้ออกค่ะเพราะว่าเราไม่ได้ติดกาวไม่ได้ติดอะไรเลยเห็นไหมเราสามารถทำเล่นอีกได้ค่ะสมมุติว่ามันคือการเล่นนะก็ work work อ่ะนี่เราก็เอาออกมาเห็นไหมคะทุกคนแล้วเราก็ไปม้วนแบงก์อีกครั้งหนึ่งแล้วเราก็เอามาทำ renovate ได้เรื่อยๆค่ะสนุกสนานกันไปเลยนะคะนี่สุดยอด
Sorry ass DJ.